ดีค่ะ วันนี้แม่บ้านจะพามาทำไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวแบบง่ายๆนะคะ ไข่เจียวดอกหอมนะคะ เราจะใช้ไข่ เจียว ไข่ง่ายๆนะคะ เมนูวันนี้ ไม่มีอะไร เราจะใส่มะนาวลงไปนิดนึงนะคะ ใส่มะนาวไปนิดนึงนะคะ ใส่มะนาว ใส่ซีอิ๊ว ใส่ซีอิ๊วลงไปนะหน่อยนะคะ มันหอยหน่อยนึง แล้วก็ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ ใส่ผงปรุงรสนิดนึง ไม่ต้องเยอะ เอานะคะ ใส่ประมาณหนึ่งข้อมือนะคะ เป็นดอกหอม ดอกหอมที่เรา มันเกิดหน้าหนาวมันจะมีทุกปีอะค่ะ ดอกหอมเนี้ย นี่ไง เราก็เอาหอมใส่ไข่ เดี๋ยวเราจะมาตีไข่นะคะ ตีไข่ให้ขึ้นฟอง เราจะทำไข่เจียวดอกหอมนะคะ เตาฟืนนะคะ ตีให้ขึ้นฟองนะคะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ แค่นี้ เราจะได้เมนูที่ธรรมดาแต่อร่อยแสนอร่อยนะคะ เมนูนี้ทำให้ลูกสาวนะคะ นี่นะคะ ตีไปเรื่อยๆ แล้วแต่ความชอบบ้านใครบ้านมัน
กินเปลือกเปลือย
อยากใส่อะไรก็ใส่ไปนะคะ ไข่เจียวสมุนไพร นี่แม่บ้านทำไข่เจียวดอกหอมนะคะ ลงไปนะคะ เมนูง่ายๆ อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่เราทำเองนะคะ ไหม้ไม่ไหม้ไม่รู้นะคะ เพราะไฟมันแรงค่ะ เตาฟืนมันจะหอมนะคะ เมนูแบบบ้านๆง่ายๆนะคะ อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่เราทำเอง
มันประหยัดหลงลงมากด
นะคะ ไข่เจียวแบบบ้านๆนะคะ หน้าตาไม่ค่อยสวยแต่อร่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวมาเสนอใหม่ค่ะ